พี่น้องสวัสดีค่ะ เมื่ออ้อยมาพ่ออัน ฝูงปลา มึงดู พี่น้องเอ้ย พาอยู่ใกล้ๆค่ะ ปลาปลาปลาลูกคอกหรือปลาอีหยังนี่พี่น้อง คือหลายแท้ ที่เป็นสีแดงๆ อู้ดู บางคนแตก พี่น้องเห็นไหมคะ ฮึ ว่าอยากมีอาหารมาให้กินเอ๊ะ เต็มเลยค่ะคุณน่ะ คุณน่ะแดงๆอยู่ในน้ำคุณไหม ปลา มาหลายแท้ นี่ในกล้องมันก็เหลียวไปเห็นชัดเนาะค่ะเนาะเบิ่งรถอันที่ว่าลอยน้ำดิกๆๆอยู่นะคะ ปาด พี่น้องลอยไปพุ่นแล้วเต็มอยู่ฝูงบักใหญ่หมู่บักใหญ่ค่ะ นี่ค่ะนี่นี่นี่พี่น้อง มาเร็วมาเร็ว มึงดูมันไปย่านคนไหม มึงดูค่ะ ปลาอย่างพี่น้องสีแดงแดง โอ้ยมาหากินดิลูก คุณไหม พี่น้องเบิ่งดูพุ่นนะ เบิ่งเอาไว้ซุ้มให้เบิ่งเห็นบ่ค่ะ ปลาที่โถ พากันไปใส่น้อยเนาะ เด็กๆไปไหนกันลูก หลายแท้พุ่นนะพี่น้อง เบิ่ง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  เบิ่งเบิ่ง พุ่นนะ โอ้ย เจ้าก็พากันไปใส่ คันหัวหน้าพาไปก็ไปติเดี๋ยวนี้ ขึ้นไหม ขึ้นไหม เอ้ย ไปเป็นฝูงน้ำกันอร่อยอร่อย เบิ่งเอาสินั่งเฝ้า เอาสินั่งถ่ายอยู่เนี่ยแล้วมันสิเบิ่งสิกลับมาอีกอยู่เด้อ กลับไปกลับมาอยู่นี่แหละ คันว่าย่านคนกับว่าย่านที่เขานั่งอยู่นี่ก็ ร้อยรวยรวยมานี่รถเด้ อืมคือดีแท้ นี่กับป้าเขา มองนี่อยู่ในใต้ห่มก็สีงามเลยค่ะพี่น้อง คุณไปทางคุณมิตรหยา ตำลง มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เอานั่งเบื้องปลายนี่แล้ว พี่น้องเบิ่ง มามาลูกมามาโชว์ตัวดูนี่ดู มาโชว์ความสวยงามด้วย อืม ก็สวรรค์แท้ อืม อืม อืมเบิ่งซีนบ่เห็นนะพี่น้องต้องซูมเอา เบิ่ง ป๊าดเป็นตาสอนเอาดีแท้นี่แหม <laughs> มีสวิงมาสอนสองเที่ยแล้วตอนนี้ โอ้ยสวยงามคัก พากันหาแนวกินได้เลยเนาะโอ้ยอยู่ในไหนพุ่นน่ะ เป็นฝูงหลายเติบเลยค่ะนี่ บ่แม่นน้อยๆเด้นี่ ใส่นอหัวหน้าหมู่อยู่ใส่นอ ทางนี้แล้ว มันก็สิลอยกลับไปลอยกลับมาอยู่นี่แล้วนี่ ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็เจอกันส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกการติดตามทุกกำลังแรงใจที่ เป็นกำลังใจให้อ้อยมาตลอดเนาะค่ะเนาะตอนนี้ก็มีผู้ติดตามประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าคนแล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านที่อยู่เป็นกำลังใจให้กันตลอดมาเนาะค่ะเจอกันคลิปต่อไปเร็วๆนี้ค่ะสวัสดีค่ะ